หนึ่งบทเพลงนะคะ สร้อย ทองเส้นนี้เก็บเงิน3 ปีจึงได้ ซื้อมาเก็บไว้ เพื่อเป็นของมา ผู้สาวฮอดวันสัญญา ลางานกลับมาบ้านเฮา น้ำตาพังยาวหูกเอาว่าน้องแต่งงาน หัวใจ สถานอายมาบ่ทันใจเจ้า สัญญา เขา จบตอนน้องเข้าพาขวัญ อายเกินน้ำตาเข้ามาเป็นแขกช่วยงาน สร้อยที่เตรียมมัน ขอให้เป็นของขวัญแทนใจ หากบอก เก็บ เยี่ยมยอด อายเสียแล้วอย่าให้เสียความตั้งใจ ยิ้มรับของขวัญคนพายก่อนลาใจไปชั่วชีวิต สร้อยทองเส้นนี้บ่มีสิทธิ์เป็นของมัน มอบเป็นของขวัญ ช่วยงานแล้วอายสิหนี กลับไปสู่งานอีกที จากบ้านวันนี้ ไอ้บ่มีน้องยืนส่งทาง ขอบคุณพี่ชัดนะคะพี่ชัย ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณไอายหลายๆเด้อ หากบอก สุดยอด บัดเขา บอกว่าคุณลุงมอ อภัยอายเสียแล้วอย่าให้เสียความตั้งใจ ยิ้มรับของขวัญคนพายก่อนลาใจไปชั่ว ชีวิต สร้อย ทองเส้นนี้บ่มีสิทธิ์เป็นของมัน มอบเป็นของขวัญ ช่วยงานแล้วอายสินี้ กระเป๋าหนึ่งใบ กลับไป สู้งานอีกที จากบ้านวันนี้ ไอ้บ่มีน้องยืนส่งทาง ขอบคุณค่ะ
สวดๆให้น้องเวียงนะครับเหงื่อแตกเหงื่อแตกเนาะอีหลาเนาะ
วัดอบอุ่นตลอดเลยนะคะ มาอีสานลำซิ่งครั้งไหน
อบอุ่น
อบอุ่นมากๆนะคะขอบคุณพี่น้อง
จะบอกว่าที่นครสวรรค์แม่ก้อยก็สร้างรีสอร์ทไว้ให้น้องเวียงไปเยี่ยมด้วยนะครับเพราะว่าพ่อของแม่ก้อยเนี่ยชอบน้องเวียงมาก ไป
ค่ะ
นี่ยังก่อไอ ฮะ อดีตโอ้ยน้องเวียงเขาเป็นผู้หญิงเสียร้องเพลงได้จังได
<laughs> อดีตรักมักสาวคู่บ่ขึ้นต้นวังไหน <laughs> ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ
แมนครับเป็นจังไหนมานี่อบอุ่นเนาะสบายใจ ขอบคุณแฟนคลับด้วยที่ให้น้องเวียง
ใช่ค่ะแล้วก็
มากคัก
วันนี้มาขอบคุณสำหรับนะคะ
ขอบคุณชัดชัดธนากรด้วยนะครับ
5 ล้าน ขอบคุณพี่ซ่ายเด้อไอ้พระเอกแล้วก็มานำ <laughs> วันนี้มาขอบคุณนะคะสำหรับยอดวิว5 ล้านวิวแล้วนะคะสำหรับ ลีลาวดีกับเลวตะแม่นค่ะ
ลีลาวดีกับเลวตามาอยู่เด้มือนี่
ลีลาวดี
อยู่ในลานนี่ร้องได้หลายคนแห้ง
ลองได้บอ
มีแต่ผู้อยากร้อง
แม่นบอค่ะ ตอนนี้
อันนี้การร้องนี่
<laughs> แม่นบอ
อยู่ในร้านจะมีพี่หนึ่งธนภัทรร้อง
โอ
น้องบอม้สายลมเย็นก็ร้อง
ค่ะ
แต่ว่ามือนี่อีหลาม
มีเลวตะมานำ
เลวตะ
แขกรับเชิญพิเศษ นะคะ ขออนุญาต
สุดรอพร้อมเด้
อยู่ใส่น้อยโอ้มาแล้ว
คุณอาไอเลวตะ
ไอเลวตะมา
เอาจังสันพบกับเลวตะ สูงยาวเข่าดีหน้าตาดีเสียงดีเสียงประมือต้อนรับเลวตะรับเชิญจักบาทนะครับ